คือชุดเขาก็เป๊ะนะ
อ่านะครับ
คือดูแบบดูแข็งแกร่ง
โอ้ยส้นเข็มด้วยนะจ๊ะว่าไม่ได้
ส้นเข็มยังเดินได้ขนาดนี้นะคะ เราก็จะผ่านเราไปเฉยๆเหรอคะอ๋อไม่
อุ้ยเธอร่างผู้ชายเท่ากันหมดเลยร่างผู้หญิง
ยังจัดมายิ่งใหญ่ได้อีกนะคะสำหรับรูปหนังตะลุง
อ่านะครับมาตัวโตมาเลย
ค่ะ หนังตะลุงนี่เป็นจุดขายของภาคใต้เลยนะคะ
มาสองตัวนะครับคุณน้องรู้จักไหมว่าตัวอะไรบ้าง
ตัวอะไรบ้างเอ่ย
นะครับมีคุณเตกับคุณนุ่นหน่อย
อืม
อ่า
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
นะครับเป็นการแพ้กระบวน
ค่ะ
ก็ไม่ห่าง
ต้องมีเหวี่ยงไม้แน่เลย แต่กลุ่มนู้นก็ห่างไปนั้น
อ่านะครับเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ
สวยงามมาก
นะครับ
จบแบบสวยงาม
แง่เลยเพราะวงโยหยุดแล้ว